ครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี มาที่วัดป่าเมืองลับแลนะครับผม เพื่อมารับชมรับฟังแนวทางของปู่นะครับผม ได้ยินข่าวว่าผีหลอกจนพระต้องหนีนะครับ แล้วปู่อยู่องค์เดียวนะครับผมมีโชคมีลาภตลอดเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับของ ปู่วัดป่าเมืองลับแลนะครับว่าแนวทางจะเป็นแบบไหนแต่ได้ยินข่าวว่าถูกมาตลอดนะครับผมมารับชมรับฟังกันครับ
ไอ้จริงๆเป็นทางหินนะมันมันสิเป็นทางหินทางของทางโค้งนี่มันสิเป็น ไอ้ขี้ดินเหนียว
อืม หน้าวัดนี่บ่ค่ะ
แม่นนี่มันเป็นทางโค้งมันเป็นหิน
คือ ยิน
มันสิเป็นน้ำนี่น้ำมันออกจากที่ภาษานี่มันสิน้ำข้ามทางแล้วทางมันสิเหนียวแถวนี่
อืม
อืม
มาฮอดนี่ รถมันสิแล่นบ่ได้เอารถตำรวจจอดแล้วลางเที่ยมันก็ได้ยกอันเคียงกับปุ่นข้ามแต่ก่อน
อืม
มันสิเป็นน้ำไหลข้ามทาง
ครับ
แล้วไปฮอดโน่นนั่นทางโค้งของฟาร์มไก่มันก็ เป็นนั่นคือเก่าบาดนี่มองนี่มัน รถมาตั้งแต่มามันสิเป็นทางสองเส้นแล่นมาทางอย่างดีบ่นี้คือเขาเป็นทางเขาเฮ็ดหินอย่างอะไรแล้วมันแล่นลวงเบิดแล่นลวงแล่นลวงนี่ก็ตายเท่าละ
อืม
รอดหน่อย
ครับ
อืม
ๆรอดหน่อยๆบัดนี้มันมีย่ายหนึ่ง พูดเอา มาแต่สีขออัน รัตนาแถวไอ้ไอ้สุรินทร์พุ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นมาอยู่โน่นสว่าง มานี่ ไม่ใหญ่เพิ่นปัจจุบันเบิ่งตัวนี่พวกไม่ใหญ่ม่วง ไอ้ไม่ใหญ่ไอ้จันบ้านนี้ไปยามลูกยามหลานนี่อยู่ไอ้ อำเภอเพ็ญนี่ บ้านใดโน่นหินแห่เที่ยวเที่ยวมาบัดนี้ก็เลยมาตายอยู่นี่เจ็ดศพ
อืม
อืม
ตายท้องกลมตายอยู่นี่
อืม
ตายจั่งใดค่ะ รถล้มเหรอ
รถลง
อืม
ที่พยายาม
อืม หน้าวัดนี่
แล่นนั่นน่ะมองทางโค้งรถมองแท่งน้ำน่ะ
อืมครับ
มองทางโค้งนั่นกิ้งเป็นทางหิน
อืม
อืม
แล้วโล่งๆน่ะแต่ หน้าหนาวหนานี่ล่ะหน้าช่วงเกี่ยวเขาไม่ไหม้นี่ล่ะหน้าช่วง
อืม
อืม
ที่เขาปีใหม่นี่พยายามพี่น้องมาแต่พุ่นพาพี่น้องจะพยายามแล่นมาทางมันเลยเป็นสองเส้นเลยโล่งนั่นตาย
อืม
บ้านนี้ เราบ่ทันได้กินข้าวสิพากันหาแนวอยู่แนวกินไปกินข้าวพุ่น
อืม
ครับ
บ่ทันได้กินข้าวมาแต่สุรินทร์มาแกล้งดีพอดี บ้านนี้ก็เป็นเป็นจังไดก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเก่าไปฝังเพิ่นเอาเขามาฝังนี่ล่ะจักฝังหม่องใด
อืม
อืม
ปีนั้นมันทะมันหกบ่ได้แถวนี่
เจ็ดศพเลยบ่ค่ะ
ครับ
แม่นเจ็ดศพเพิ่นก็เลยมาฝังนี่มันตาย
ตายเที่ยเดียว
อืม
เที่ยเดียว
ป๊าด
อืม
เฮียไม่ใหญ่ม่วงผู้เดียวผู้มานำเป็นเจ้าเมืองตน
อืม อืมอืม
ผู้ลูกสาวเราได้อบตนึงบาดนี้ อยู่ได้หกเจ็ดมื้อมาบาดนี้รถกระปุ่นเขาแล่นอยู่ที่ล่ะ
ครับ
มันก็เลยหลอกกันที่หิวเข่าตัว
เออ
ค่ะ
บาดนี้ก็จูงลูก จูงลูกมาเบิกรถสำล้อเบิกรถไอ้
เออ
มาไอ้นี่แหละแบบมันเฮ็ดหน้าอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
อยู่ฟังทั้งนั้น
ค่ะ
อืม
มัน
มาโบกเอารถข้าวปุ้น
อืมเบิกรถขับปุ่นก็เลยเอา
อืม
เงินไอ้ซื้อเดี๋ยวนี้
อืม
ซื้อ
เอาเงินให้พร้อม
เอาเงินให้พร้อมไอ้ซื้อสามโล
อืม
อืม
ไอ้เป็นเงินมีแต่แบ่งสิบเด้เงินนั่นเอาแบ่งสิบให้
อือ ๆ
อืม
แบ่งสิบกับเบิ้งแล้วมันคือแบ่งเขียวๆคือจังนั้นเด้มันก็ใส่ถุงปั๊บแล้วมันก็พอมืดมืดนี่เนาะ
ครับผม
ไอ้ตีห้าน่ะมันซื้อกับปุ่นแล้วก็ใส่ถุงใส่หยังให้มันก็หิวย่างย่างเข้ามานี่ล่ะบัดนี้ก็เมียไปฮอดบ้านวังโตนนี่บัดบุญบ้านวังโตนบ่ดีบุญไอ้นั่นบุญเอฟซี
อืม
ครับ
โอ้บุญไอ้กฐิน
ครับ
ที่โจกเงินทองนี่โจกเงินมันทองมันเป็นเป็นไอ้กระดาษติดโล่งได้เสดือดตายเลยหั่นฮะนี่
โอ้
โจกมาเป็นกระดาษติดโล่งสมัยเออ
กระดาษติดโลงเป็นชื่อจั่งซี้บ่
เออแต่สมัยอันไอ้ตั้งกี้มันจะเป็นกระดาษที่มันเกี่ยวฝาเงี้ยฝาสั้นเหมือนเอา
แม่นๆ ๆ
อืม
กระดาษตัวตัวนั่นน่ะซื้อ
ครับ
เป็นเงินนี่มันก็ว่าเงินก็โจกมาเป็นกระดาษติดโลกกันเลยแล้วจบมันได้ปหลวงปู่สวดปู่ตัวผูกคอต่อยแขนได้กิน
อืม อืม
เออ ครับผม
อืม
ยานี่ถือหลวงปู่สวดเพิ่นก็เลยมาเพิ่นก็เลยเอาไอ้ไอ้พ่อใหญ่สุกนี่เราเป็นไอ้ซับเปลือเป็นไอ้นั่นนั่น
หมาน้อย
<laughs> บ้านนี้ก็เลยเอาเอามาเบิ่งว่าผีอยู่ไสผีนะนะเราก็เป็นไอ้หมอถ้ำแล้วเราก็มาแต่ประสาทตู้นี่ก็ได้เราเป็นหมอ
ครับ ครับๆ
อืม
สุรินทร์อยู่วังโตนี่แหละ
อืม
ผู้มาจอนี่เป็นลูกศิษย์ลูกขาเป็นศิษย์ผู้พี่ของอาจารย์
อืมครับผม
ไอ้ก็อาจารย์ไล่นี่มาจอนี่
ค่ะ จานลาย
บ้านนี้ก็เลยพากันย่างน้ำนะบ้านนี้ไอ้กระปุ่นมันเฮียซาเฮียนั่นเขาว่าเฮียเฮียมาคนน้ำมาทีละ
เออ
ที่อยู่ช่วงนี้ล่ะ
ฮอด ฮอดป่าช้านี่
เออ
อยู่แถวๆนี่ล่ะ ผมรู้เลย
ฮอดในป่าช้านี่บ่คะโอ
แม่นพูด้อ่ะเพิ่นน้ำมาแต่พวกนี้น้ำมาน่ะนี่แหละถึงย่างเขามาเนี่ยมันเพราะว่าจะกินเป็นน้ำเหื่อมหมดแถวนี้อยู่แถวๆนี่แหละนี่อยู่แถวปากกุดมันนี่แหละแถืวนี้แหละ
อ ม แสดงว่าเพิ่นถูกฝังอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
แม่นฝังอยู่แถวๆเฮานี่แหละนี่นี่
มันเหี่ยเป็นสายมาบ่อาจารย์
อ๋อ
มันเฮีย
โอ้ ข้าวปุ้นนี่เหี่ยมาอีหลีข้าวปุ้นนี่
เฮียอีหลีกับปุ่นอีหลีนี่แหละบัดนี้
โอ้
สิแม่นลูกลูกน้อยกินสิมันหิวมันก็ได้จกกินน้ำก้นแม่นแต่เพราะว่าหิว
เออๆ เออ ครับ
ไอ้จูงแขนลูกมากก็หิวข้าวปุ้นมากข้าวปุ้นสามโลเนาะก็สิแม่นสิลูกจกมันต้องก็เลยเฮียเป็นเป็นใจมาน้ำทางมา
ครับ ครับ ครับ
ครับ
อืม ครับ
เพิ่นก็ว่ามาเห็นอยู่เด้ก็เห็นถุงข้าวปุ้นอยู่หลุมอยู่เด้ว่าหลุมอยู่แถวนี่ละนี่นี่นี่หลุมอยู่แถวนี่
เออเออ ๆเออๆ ๆ ๆ
ฟากนี่เป็นหมองอื้อคือนี่ละ
โอ
ครับ
้
มานี่อยู่แถวนี้มันก็มีแต่เบ้าแต่มีเบ้าเพิ่นใส่ผีแต่โมแม่นมันเอาไปนี่ก็มี
ครับอืม
อืม
เป็นอิฐเป็นอิฐเอาเป็นพวกท่อใส่ก็มี
เออ
อืม
ฟางก็มีนี่เต็มอยู่เป็นเก้าสามสิบเป็นกองอีเล่อยู่แต่นี่ก็ได้
โอ้บ่น้อยตัวนี้ครับ บ่ธรรมดา
ยังอยู่อยู่ทางในมือยังหลายมองตั้งเข้าไปแถวฟังทางนั้น
เออ ๆอือ ๆ อืม
ส่วนมากที่ไปฟังทางนั้นล่ะ
อืม
กับฝากขึ้นไปเทิงหมดยังไงฝากมาไปยังไง
ครับอืมอืม
อืม
ครับ
ยังเป็นเบาเป็นโค้งมือก็ยังเป็นโค้งอยู่นี่แถวนี้ยังเป็นโค้งแม่
บัดนี้ เพิ่นได้มาเข้านิมิตอาจารย์แหน่บ่ค่ะ
บาดนี้มันมีพระนี่มาอยู่นี่นี่กุฏเพิ่นเฮ็ดใหม่ๆก็
โอ้หลังนี่
ไอ้ตุ้มไม้มาอยู่ก็ว่าผีหลอกหนี
อืม
ได้สิกนี่มาอยู่ได้จังมื้อนี่เฮ็ดเฮ็ดให้พ่อแล้วก็ หงายพระเขาให้พ่อได้ สามสี่ มื้อจนตัวก็ว่าผีหลอกหนี
อืม
บาดนี้ก็มีพระมาอยู่นี่กับ ลูกพี่ไอ้ตัวน้องใสนี่ล่ะยังก็ปูอย่างพนังนี่มันเลี้อยเข้าไปใต้นี่เด้มันเป็นหูอยู่ใต้
ครับโอ้อยู่ในในใต้สัน
แม่น
แต่กุฏนี่โอ้
กุฏินี่
บาดนี้
อืมครับ
ทำวัดแล้วมันสิลุกมากินกาแฟมาหยังว่ามันมายกข้อนี่เหลือตายเพิ่น
โอ
แล่นแล่นเข้าไปในบ้านก็เลยหนี
้ อืม อืม
บาดนี้มาองค์สองก็มาข้อแบบเดียวกันนี่
เออเออเออ
งูจงอาง
แม่นงูจงอางใหญ่ดิ
เออเออเออครับ
บ่แม่นน้อยหางกุ่นซ้ำ
เออ ครับอืม
เมื่อบางทีมันทอดเจ็บท้องวีบ่
โอ้โห
มันใหญ่ดิ ลือลือมากมันนี่ยกข้อบาดนั่นก็เหลือไปเลยนั่งอยู่เตียง
อืมอืมครับผม
เออแต่ละกี้มันสิ
อืม
มันบ่มีนี่มันสิมีแต่เงี้ยช่วงงอกออกมานี่ว่าอันนี้อาจารย์เฮ็ดให้
เออเออเออครับ ครับ
มันนี้มาอาจารย์พามา มา สุดแรกปี เก่งเลยท่องมาแล้วมันมาอยู่นี่ผู้เดียว ขึ้นแรกก็บ่เป็นหยังขึ้นสอง
อืม
ว่าเถียงยางเสียงหยังเสียงมือรูปทั้งสี
โอ้ครับ
รูปทั้งสี
อืม
ว่านี่ขึ้นสามมา เพิ่นสิสวดมนต์สวดหยังเพิ่นสิเฮ็ดหยังบ่สิปราบอันไหนนะบ่
อืม อืม
บัดนี้มัน มาเห็นว่านั่นแต่บ่มีนี่มันสิมีโต๊ะอันนึงแหม
อืม
มีโต๊ะมาตั้งอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ย่างออกมามันนั่งหันหลังอยู่อุ้มท้องอยู่ท่านว่าคนม่าน
เออ
อุ้มท้องท่านหันหน้ามาวันทั้งตัวข้อมันหันได้
เออ
ผมตื่นซึกเลอตายผมแล่นหาอาจารย์อยู่พุทธพวกนึงก็อยู่ในนั้นที่หาคนนึงก็
<laughs> เออ
แล่นนี่บ่แล่นมาหาอาจารย์เบิดพุ่นน่ะ
เออ
อืม
หมู่วันอยู่กุดนี่หมู่วันไม่เอาไม่เอากัน ผีหลอกผีหลอกว่าผีหันข้อใจเลยผีหันข้อใจ
ผีหลอกพระ
เออ
ผีหลอกพระเลยบ่คะนี่
อืม
ผีหลอกพระเลย
ป๊าดก็ย้อนโยมเนาะ
<laughs> เออเงี้ยเลย
ที่มันนี้มันผูกคอตายเพราะว่าไอ้ท่าเฮียนนี่ว่าท่านได้บุญเจ้าคน
ค่ะ
ครับ
อืม
ผูกคอตายกับเผาอยู่นั่นเด็กนั่นบ่งอาคามขอภัยนั่น
อืม โอ
อืม
้
ผูกคอตายเขาข่มขืนอยู่ไอ้นั่น
อืม
ไอ้เป็นอบตมันนี่สิออกไปหน้าเอาสั่นเขาบอกแหม
บ่ครับ
พระอยู่นี่ถือถือถือหลายได้มานำอาจารย์น่ะ
อืมครับผม
ถืออยู่ไอ้ผู้จ้อยได้ช่วงนั้นได้ได้ได้สี่แสนแล้วยิ่งตัวเดียวในโลกเลย
อืม
บ่ครับ งวดนี้เดี๋ยวพระอาจารย์งวดนี้เดี๋ยวพระอาจารย์ตัวพระอาจารย์เองเขามาบอกบ่ครับ
เราซื้อ บอกอยู่ก็ได้อยู่
โอ
เออ้
นี่แหละมองชัดเด็ดพี่น้อง
ไอ้ มันเป็นที่มันถือมาคุงงวดอยู่
ครับ
มันเป็นคือเฮาให้เอียงก็มันให้ วันนั้นอาจารย์แปลพุ่นมัน ได้แปดหนึ่งมันออกแปดสอง
อืม อืม ครับ
อืมแปดหนึ่งหนึ่งแปด
ครับ
งวดที่ว่าห้าเจ็ดให้ตรงๆเลยดิ
ครับครับ
อาจารย์แปลโมเสียผูกคอตายพุ่น
อืม
ครับ
พอผูกคอตายอาจารย์เลยไป มองไอ้นี่แน่มองไอ้ที่ว่ามันสิเขียนน้องบักการนี่
เออ
อันนี้ก็แดนน้องบักการน่ะ
ครับครับครับ
แดนน้องบักการน้องหุ่นนัวอาจารย์เลยเขาปอนี่รอบมือก็หน้ามันสิพุ่มคือกันแล้วพุ่มตัวเดียวกัน
อืม
ครับ
ว่านั่นได้ยังกับแปด แปดห้าเจ็ด
อืม
บาทนี่ก็มาไปเอาพี่ล้อมมือก็น่าก็เลยได้ห้าเจ็ดมันเอาอยู่ใน นี่เฮาก็ได้ห้าเจ็ด
ครับ
อืม
มื้อนั้น
อืม
ก็เลยซ้ำนี่บ่ก็เลยย่างไป ย่างไปดีตู้นั้นมาพอดีตัวต้องใส่น่ะ
ครับ
รถเราอยู่ที่ไฟเวิบขึ้นห่วยมันก็เลยตัวเดียว
อืมครับ อืมครับผม
งวด
บ่แม่นตัวเดียวกันนี่บ่ซั่น
งวดสิมางวดสิมาเนี่ยครับอาจารย์
นี่ล่ะก็ว่าอยู่นี่แล้ว
มันวันที่สิบหกหรือ
เรื่องมองนั่นแม่น
อืม
มานี่เพิ่นก็เลย
อืม
อาจารย์ก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งกันนะว่าแมวอยู่ซื่อก็รู้โลก
อืม
แมวซื่อๆรู้ลง
แม่นรู้โลกมันรู้โลกไปให้อาจารย์ใช้ผม
ครับ
มื้อนั้นน่ะ
อืม
มื้อไอ้ ได้ วัง คนมานิมิตเลยว่าคันท่าที่ไม่โศกให้ลาภผู้ขา ภูมิที่อยู่นี่ ถ้าจะโศกให้ลาภผู้ขาถ้าบ่ให้ผู้ขาอยู่นำ ก็ไม่โศกให้ลาภโด้ฟ
อืม
ให้ญาติให้โยมเพิ่นโศกเพิ่นหมานก็เลยได้
ครับ
อืม
ได้ตัวเดียวทำแต่ มันให้แบบแต่ว่าอาจารย์ว่ามันส่วนมากมันสิถือสองตัวดิเลขเลขอยู่นี่ส่วนมากมันสิสองมันสามตัวก็สร้าง
ครับผมเออสิสิเข้าสองตัวเนาะ ครับเข้าสองตัวนะอาจารย์เนาะ
ปากกาให้อาจารย์ ตัวไหนคะ
นี่เครื่องวัดกว่านี่น้องสามหนึ่งแปด
ครับ
สามหนึ่งแปดกับสามแปดหนึ่งมันออก
อืม
มันออกแปดสอง
ครับ
ส่วนมากเลขล่างตัวเดียวไม่รู้ มันก็ออกอยู่ดิ งวดก่อนแต่ว่าอาจารย์ให้นี่ซื่อๆให้แต่ที่เปลี่ยนมันออกหาหาแปดก็มีตัวแต่ว่าหมู่เจ้าบ่เอาที่งวดก่อนน่ะ
ครับ
เออ
ให้อยู่บ่หึ
ให้ตัวนี้ดิพวกพวกหมู่เจ้าเอานี่ขอยเขียนไว้อยู่นี่
อ๋อ
บ่บ่เอา
เขียนเขียนใส่นี่แม่ปูมันมัน
<laughs> บาทที่อาจารย์ได้เขียนนี่นี่นี่บาทนี่
มัน เอ้ย
นี่ มันมาจังซี่
ตัวไหนแน่ค่ะอ่ะงวดนี้มีตัวไหนแน่ค่ะได้มาเลยค่ะ
อืม มันเลขตัวเดียวนึงดอกนี่
เจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
โอ้เจ็ดแปด
บาทนี้แต่ว่าตัวเด่นสุดนี่คือแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
ครับผม
เจ็ดหกหกเจ็ดเลขบนหกเจ็ดเจ็ดหกแต่ว่าตัวเด่นสุดคือหกเจ็ด
อืม
เจ็ดหกหกเจ็ดเลขบนเลขเด่นก็คือเจ็ดหก
หกเจ็ด
หกเจ็ด
เออ
เท่านี้บ่ค่ะ
แม่นว่านี่แหละ
อืม
นี่เด่น นี่เด่น
อืม
เด่นล่างพร้อมนะเกียรติพร้อมนะนี่ เลขมันเป็นไป
ก็ซ้ำเลข เจ็ดแปดกับเจ็ดหกเนาะค่ะเฮากลับ
อืมเลขมีสอง
แม่นเ
เอาเนาะ
หางพอซื้อ
จ็ดแปดเจ็ดหกอืมสองหาง
สองหาง
อืมสองหาง
ที่เราเพิ่นให้สามตัวแต่ว่าอาจารย์ว่าไอ้ให้ย่ำใดมันออกแต่สองตัว
สามตัวมีตัวใดแน่ค่ะ
นี่
สี่เจ็ดหก
สามเจ็ดเออสี่เจ็ดหกอืม
สี่เจ็ดหก
เออสี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปดโอ้
บาดนี้เพิ่นให้จังซี่ส่วนมากมันจะออกตัวกลับ
อืมครับผมอืม
เลขอยู่นี่ มาหลายเที่ยวแล้วมันจะเป็นจังซั่นอยู่ตลอดงวดนั้นเพิ่นให้งวดตรงๆกับให้แปดห้าเจ็ดแปดเจ็ดห้า
ครับ
นี่งวดก่อนว่างวดงวดก็เลยมันมาออกจังซี่อยู่ตลอดอืมงวดก่อนผมก็ได้มันคือมันจะประจำเลข
งวดนี้อาจารย์มั่นใจบ่ค่ะ
อืม มั่นใจมั่นใจแปดเจ็ดล่างพร้อม
อืม
มันใจล่างเลยครับพี่น้อง
มั่นใจแปดเจ็ดล่างเอฟ
แม่นมั่นใจล่างพร้อม
ซี ครับอืม
อืม
มั่นใจเนาะค่ะ
แม่นมั่นใจเลยล่างพร้อม
คือทางวัดกับบ่ทันได้ได้ไฟเข้าวัดเนาะค่ะ
แม่น <laughs> นี่ล่ะพัน
ไฟก็บ่มีในน้ำใส่บ่ล่ะค่ะ
นี่แหละหัวเบิดอ่ะ
อืม
ทางก็ได้ตั้งแต่
อืม
ทางก็แตกว่าแล้วพี่น้อง
ก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามอายุนะครับเนาะอืม
เออ ไอ้สมัยไอ้ งวดนั้นให้เพิ่นไปเก้าสองสี่มันถือเก้าสองสี่มันเลยซื้อตัวนี้ให้
อืม อืม ครับผม
ซื้อถังน้ำ
กับไอ้ไม่จ่อไอ้น้ำประปาสองบ่อกับเสื้อเสื้อเมือดให้
ครับ
ครับ
อืม
อืม
ไอ้ไม่ออกเพิ่นอยู่อั่นไอ้ชัยภูมิเพิ่นมายามจังได๋บุมื้อน่ะ
ครับ
มาทอดผ้าบังสกุลเพิ่นมาหาไอ้พวกไอ้สายบุญเพิ่นมานะอาจารย์มีตัวดีบอกว่ามีไปบอกจังได๋บ่ฝันว่าท่านดอก
อืม
เออ
ไอ้เก้าสองสี่งวดมันออกเก้าสองสี่ปีก่อน
อืม
ครับผม
ปีก่อนปีกายนี่ล่ะ
อืม
มันเลยเอา
เพิ่นก็ได้ได้
มันได้สามตัวเลยมันออกสามตัวห้าสิบเป็น
ค่ะ เอา ทีมงานมานี่บ่ทัน
ครับผม อืม
ถูกเลขจักเที่ยอยู่ค่ะอาจารย์
อืมอืม
เอาตัวเดียวนั่นล่ะ
เอาตัวเดียว
แปดเจ็ดเหรอครับอาจารย์
อืม
แม่น
อืมแปดเจ็ดเน้นๆครับอาจารย์
แปดเจ็ดนั่นแหละเน้นๆล่างนะ
พอได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างเนาะ
ล่างอย่างเดียว
ครับผม
อืม
เน้นล่าง
แม่น
แปดเจ็ดบ่ค่ะ
เออเลขอยู่นี่มันชอบจะออกล่าง
ครับผม
อืม
เน้น
มันลัทธิจังไหนบ่น้อยบางมันนั่นไอ้งวดไอ้เจ็ดสองสองเจ็ดก็แม่น
ครับ
งวดงวดมันน่ะก็งวดเก้าศูนย์ก็แม่น
ครับผม
ครับ
อืมมันส่วนมากมันยังอยากล่าง
อืม
มันสิบ่ใครนั่น
อืม
อืมอันนี้
นั่น
เจ็ดล่าง
แปดเจ็ดล่าง
ไม่ต้องกลับเหรออาจารย์
ฮะ
กลับบ่
อาจารย์เราบ่กลับพร้อมนะ
ไม่กลับพร้อม
เออแต่ว่าก็แต่ว่าอาจารย์ก็กลับไปให้อยู่เนาะครับเนาะเพื่อ
บ่กลับพร้อมนะเลขนะ แปดเจ็ดพร้อมนะ แต่ว่ากลับว่าอยู่แต่ว่าอาจารย์มั่นใจก็แปดเจ็ดเลยบ่กลับพร้อมเลย
อืมครับผม
เออ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของวัดป่าเมืองลับแลนะครับผม แปดเจ็ดล่างอย่างเดียวครับผม ครับ เน้นล่างอย่างเดียวนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ ผมปู่ก็อยู่คนเดียวนะ พระพระอ่าองค์อื่นก็อยู่ไม่ได้นะครับ ผม โดนผีหลอกกันหมดนะครับเนาะจนหนีไปหมดแล้วครับ อาขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ